ครับว่ากี่ท่าน6ส้ม6เขียวเท่าไหร่ครับ เขียว3 6-3นะครับเกมนี้
โอ้
ให้6-3 สีเขียวเขารับได้อยู่แล้ว
3เลยเหรอ
นะไม่ต้องห่วง
<laughs>
15 นาที เหมือนเดิม สีเขียวพร้อม สีส้มพร้อม พร้อมนะครับ เลดี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหอกลางไม่เกี่ยว
เริ่มครับเกมเริ่มแล้ว
ใจเย็นนะหอบนนี้ไม่เกี่ยวนะ
6-3 15 นาทีนะครับเวลาเหลือเฟือเลย6-3นะครับสีส้ม6สีเขียว3เฮ้ยเสียงตะไนนี่ว่า เสียงตะไนฟิวฟิว โอ้โห ไปครับไปครับ
ดูกล้องดูกล้อง
เออ รอช็อตเด็ดอยู่ เอ้ยไวเว้ยไวเว้ย เริ่มเป็นว่ะ โอ้เหลี่ยมนี้นี่เองที่กูโดนใช่ไหม
อ่าฮะ
ระวังกันด้วยนะครับ อย่าประมาทสีเขียวเนอะ6-3เอาลองดู
โดนสปอตแล้วเรียบร้อย
โดนแน่นี้โดน
โอ้
3-1
กล้องแม่งเทพว่ะ
จริงของจริง FPS เล่นไปเยอะ สลับมุมเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวตัดเอา
มองไม่เห็นหรอกมุมมันบัง
เนียนเนี่ยมุมเนี้ย
อืม
ทางน้ำกลาง
ว่าไอคนที่เล่นข้างล่างคงจะมองตากล้องข้างบนน่ะ
โอ้ยพุ่มไม้บังพอดี
แปดแปดอย่างนี้แปด
โอ้โหโอ้โหกล้อง
อุ้ยเสี่ยงนะเนี่ยมุมเนี้ย แต่กูยังไม่กล้าขึ้นเลย
โอ้โห
ทุกคนรักขึ้นกล้อง
เขียวโดนเขียวโดนหนึ่งเขียวโดนหนึ่งคว่ำไปแล้วครับเขียว เขียวโดนแล้วนะครับ
กดหนักนะเนี่ย
คว่ำไปหนึ่งเขียวเหลือสองแล้ว
โอ้โหกดตั้งกี่คนนั้น เสียงปืนเมื่อกี้กดตั้งกี่คน
เขียวเข้าจุดเกิดได้เลยครับ
กูถึงบอกไงไปกูยังไม่กล้าขึ้นเลยกูเล่นบ้านกูสนุกกว่าเยอะเลย
ต้องใช้ลูกซองลูกซองอัดแก๊ส ยิงนัดเดียวแตกกระจาย
เขียวเกิดครับ ยิงท้ายบ้าน หลังๆโอ้เคาะ
ไหนวะก้นหอ
ไหนเราถอยอยู่
ข้างล่าง
อ๋อเห็นละ
เขียวเดิน
พีเอฟโดนอีกแล้ว
<laughs> พี่เอฟผู้น่าสงสาร
พีเอฟโดน
หมดละหมดละ หมดละเขียวโดนนะครับ
เฮ้ยกระทึบ
เกิดครับเขียวเกิดแล้ว
เดี๋ยวกูถ่ายกล้องอยู่ โอ้โหไปไหนไม่ได้แล้วมุมเนี้ย
เพื่อนกล้องผู้น่าสงสาร
เหลี่ยมแย่เหลี่ยมแย่
ต้องมีระเบิดอะเอาง่ายๆต้องมีระเบิดควันอะ ซึ่งก็มีขายนะบีบีกัน โอ้โห
ไอ้ยิงวะ
ไอ้นี่ไง
เฮ้ยกล้องจะชาร์จว่ะ
กล้องยังโหดนี่ไง MPX
โดนครับผมสีส้มโดน
เราเจอมือ MPX แล้ว ตอนนี้เขายิง full auto อะ MPX โคตรรัว
โอ้โดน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 ครับสีส้มโดน
โอ้พับพาท้ายด้วยนะ
เฮ้ยแต่ว่าเจ๋งนะของ G&G อ่ะ
เจ๋งจริงเจ๋งจริงเฮ้ย นี่
เพื่อนสีส้มโดนแล้วนะครับอย่ายิงซ้ำนะครับ
กูเก็บไปเลยยังไงกูก็ไม่ใส่เสียงพูดละไปกูใส่แต่เสียงดนตรี
เหมือนกัน
<laughs> เศร้านะ แล้วกูมีโกโปรนะเฮ้ยสนุก
ใช่ GoPro ต้องใส่นี่ด้วยนะมึง
ใส่ดิ
ใส่อะคริลิกกันด้วย
โอ้ไม่ใส่คลิกกันพังหมดพอดี
เลนส์แตก
เออ
โอ้ยลองดู
มาแล้วมาแล้วมา
เกิดครับสีส้มเกิดแล้วครับ
กล้องผู้โดนผู้หญิงกดขี่นะครับ
โดนครับสีเขียวโดน
กล้องเขากำลังจะเสียท่าให้ผู้หญิงแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้พูดซะเสียเลยฮะ
<laughs> เพราะว่าทางผู้หญิงนั้นเขากำลังเอาปืนเล็งไว้อยู่
เขียวเกิดครับ
มันพูดซะเสียชายอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
อย่าไปคิดลึกนะครับทุกคน
โอเคมีเริ่มมีแรงยืนละ
มันเป็นแค่กีฬา
ยืนกัน
โอ้โหกล้องยิงกดใหญ่เลยครับโอ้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 ย
ย้ายว่ะ
ถอยครับถอยครับถอยทับครับ
ไปไหนแล้ววะ
นี่ นี่
อยู่กลางแทงน้ำเลยเหรอ
ใช่
โดนครับเขียวโดน เขียวโดนแล้วนะครับเขียวเหลือ2 แล้ว
บุกแล้ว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 
โดนครับสีส้มโดน
ไม่น่าทักเลย
หลังบ้านหลังบ้าน
เขียวเกิดครับ
หลังบ้านหนึ่ง
สีส้มโดนแล้วนะครับเพื่อนโดนยิงแล้ว
กล้องกูหายว่ะ
กรรมการไม่เกี่ยวเนอะ
<laughs> เดี๋ยวใครจะยิงกรรมการ
ใจเย็นเด้อช่างกล้องมาเกี่ยว
เฮ้ยอย่ายิง อย่ายิงช่างกล้อง อย่ายิง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โดนครับสีส้มโดนหลังบ้านสีส้มโดนแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ แตกไปแล้วนะครับ
สีส้มเกิดอีกหนึ่งนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่เนียนว่ะ
เออว่ะ
สีส้มโดนแล้วครับไปจุดเกิดเลยครับสีส้ม
มีคนเนียนว่ะ
มีคนเนียน AFK อยู่ AFK อยู่
ไอ้ก็เรียกว่าดักไก่ดักไก่
นี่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 อยู่คนนี้อยู่คนนี้ นี่นี่ตรงถังสีน้ำเงินเนี่ย
เห็นฮะถังไหน
เนี่ยนี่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 
อ๋อก็นี่ไง เสียดายมุมผมไม่ค่อยสวยอะไรต้นไม้แม่งบัง
เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากครับท่านผู้ชม
เกิดครับสีส้มเกิด เวลาเหลือเยอะนะครับ
เฮ้ยมันบุกหนักว่ะ
โดนครับสีส้มโดน
เฮีย จังหวะนี้นะครับส้มบุกหนักครับแต่เขียวก็รับไม่ได้เช่นเคยนะครับในงานนี้ ภาคมันภาคอะไรเนี่ย นี่วะเฮ้ยเราก็ไม่เห็นเขียวเลยวะ เห็นแต่ส้มอ่ะ
ครับพี่เอฟมาแล้ว เรียบร้อย
โดนครับสีส้มโดนหลังบ้าน
น้องเพียวโดนกล้องเก็บ MPX มาแล้ว
ระวังนะครับระวัง
ขวาขวาขวา อยู่แถวหอใต้หอกำสังกะสีข้างหน้าสอหอสังกะสี
โดนครับสีส้มโดน ความไวกันด้วยครับมีความไวกันด้วย
การเคลื่อนที่เร็วก็เป็นสิ่งสำคัญ
กล้องกูหาย
โชคดีเพื่อน
ไม่ไอ้กล้องกูหาย ไอ้นี่มันเนียนเว้ย
มันเนียนจริง
เห็นละ
เห็นนะ
33 733 733 ขวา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 
โดนครับสีส้มโดน เกิดครับสีส้มเกิดแล้ว เขียวดันแล้วนะครับเขียวมีแค่3แต่เขียวดันแล้ว
ยิงวะไอ้กล้องเหรอ
อืม
พี่ยิงดุอ่ะ
โอ้โหสันในมันจ้องล่ออย่างเดียวเลย สันในมันจ้องล่ออย่างเดียวเลย แหมแจ๋วจริงๆ
สไนโหดแท้
ระวังนะครับ
พี่หานข้างหน้าพี่
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
โดนครับโดนโดนพีเอฟโทษครับโทษโทษโทษ ส้มโดนนะครับ
จะถ่ายพี่เอฟบ้างดิ
โดนครับสไนหอสีส้มโดนนะครับนับเวลาถอยหลังเลยครับสไน
ได้ไฮไลท์ ใครอยู่ในบ้าน
เกิดครับ
ไอ้กล้องเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอกล้องแล้ว
เห็นละเห็นละ
ดุมาก
เอาละครับสีเขียวดันขึ้นมากลางสนามแล้ว
กล้องยังดุ
ดุจริง
แม้แต่เกมเขาก็ยังพิชิตมาแล้วแล้วภาษาอะไรกับโลกความจริง
พี่ต้นล่าอย่างนั้นเลย
ไหนพี่ต้นเลย
เนี่ยใช่ไหม
โอ้พี่เอฟ
ไปไวกว่าได้เปรียบ
วัดกันเลยโอ้โหนั่งยิงเลย
โคตรเทพเลย
โดนครับสีส้มโดน
<laughs>
แต่มาไวโดนซ้อนโดนซ้อน เกือบไม่รอดสีส้มโดนแล้วนะครับเข้าจุดเกิดได้เลยครับสีส้ม
MPX จัด
กันขึ้นได้เปล่าลูก ขวาขึ้นได้เปล่า มีกลางตัวหนึ่ง
เกิดครับสีส้มเกิดแล้ว เอาละครับเอาละครับ สีเหลืองตั้งแนวรับแล้ว
อุ้ย
สีส้มตั้งแนวรับแล้ว
ดูสภาพกูด้วยกูอยู่ข้างล่าง
สีเขียวขยับไม่ได้เลย
โดน
สีเขียวโดนครับเขียวโดน โดน เขียวโดนแล้ว เดี๋ยวในสนามเหลือ2แล้วครับ
น้องโดนแล้วน้องโดนแล้วหน้าบ้านโดนแล้ว
โดนครับผมสีเขียวโดน ส้มดันขึ้นมาแล้วนะครับส้มดันแล้ว
ในถังในถัง
หลังบ้านเขียวโดน
ตรงกลางตรงกลาง
เหลืองโดนไอ้สีส้มโดนนะครับหลังบ้าน
โดนโดน
สีส้มโดนขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
โดนเดี๋ยว
ยกมือไว้นะครับการเพื่อนยิงซ้ำ
ถังตรงกลางถังตรงกลาง
เดี๋ยว เหลือ2แล้วนะครับส้มล้มไปแล้ว ส้มเกิดครับ
ขวาเขียวขวาหนึ่ง
สีเขียวเกิดครับ สีส้มโดนแล้วครับหลังบ้าน สีส้มเกิดครับ
นี่นะฮะทุกคนเจ้าของสนามนะฮะ กำลังซุ่มอยู่เลย
เริ่มเงียบกันแล้วนะครับเริ่มเงียบ <laughs> เขาเรียกว่าเริ่มหมกตัว เหนื่อย
อ่ะ
5 นาที เวลาเหลือเฟือครับ ไปครับเล่นเรื่อยๆนะครับเวลาเหลือเยอะครับเวลาเหลือเยอะ
โหกล้อง มิสเตอร์กล้องนี่ ต้องบอกเลยว่านิ้วนี่เขาใช้บ่อยแน่ๆเลยเขาถึงรัวขนาดนี้
ได้อยู่
ข้อมือสุดยอดมากเลย
คือคราวหน้าต้องเตรียมอุปกรณ์พิเศษมาแล้ว
เอาละครับพี่ต้นไปแล้วครับ ถ่ายพี่ก้องถ่าย
โดนครับสีเขียวโดน
ถ่ายพี่ต้น
เอาแล้วครับสีส้มบุกขึ้นมาแล้วนะครับกลางสนามแล้ว สีเขียวจะยังไง สีส้มเกิดครับ สีเขียวเกิด
พี่ก็น่าสงสาร
โดนล่อแล้ว
โดนตุ๋ยหลัง
<laughs>
โดนตุ๋ยตูด
โอ้พี่เขาพูด เก๋มากๆเลย ใจเกเร
ได้เลย โดนครับสีส้มโดน
เอาละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ไฮไลท์นี่เลย
ไฮไลท์คือเจ้าของสนามครับเจ้าของสนามไปแล้วครับ
โดนครับสีส้ม โดนแล้วนะครับสีส้มโดนในบ้านโดนครับ
หลายกาดไว้ไอ้นี่
ตอน เข้าข้างฮะ
สีเขียวในบ้านโดนแล้วนะครับ
กี่โมงแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูเนาะ
เดี๋ยวค่อยดู
ถ่ายเสร็จก่อน
ให้ครบ15 นาทีก่อน
เออว่าลืมถ่ายเปิดรายการ
เขียวเกิดครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลัง
<laughs> ลืมถ่ายเปิดรายการเสร็จนี้เดี๋ยวกูไปถ่าย
สีส้มเกิดครับ
อย่าลืมเอาคลิปที่ตัดต่อมาให้ด้วยแล้วกันเจ๊ลงด้วย
ได้ มันก็ส่งคลิปมาให้กูด้วยก็ได้กูจะไปตัดดู
โอเค
โอ้ย ใครวิ่งมานะพี่ต้นไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วิ่งมางี้เลย
สีส้มโดนแล้วนะครับสีส้มในบ้านโดนแล้ว
เอากล้องไปไหนละ อ้าวกล้องกูโดนหลอยว่ะ
โดย MPX หลอย
โดนครับเขียวโดน
เอาพี่เอ็กซ์นะโอเค อู้ใจเย็น
เขียวโดนครับเขียวโดนเขียวคว่ำไปแล้วสอง
ไม่ใช่ PX เพื่อนโดน RPX
เหลือในสนามเขียวคนเดียวแล้ว
MPX หลอย
เกิดแล้วครับเขียวเกิดแล้วครับ
มาแล้วเจ้าของ MPX
ชุบนี่
ที่เหลือก็กำลังวิ่งมาครับทุกคน
เขียวโดนครับเขียวโดน เกิดครับเขียวเกิด
เขียวให้เขียวต่อให้ทั้งสามคนเนี่ย
<laughs>
เขียวแม่งเก่ง
เอาเลยเว้ย
ทำไมรู้ผมรู้สึกเหนื่อย
ตอนเขาเหนื่อย เริ่มครับเริ่มเกมได้เลยนะครับ
อุ้ยมาว่ะ
เขียวเกิดแล้วครับ3 คน
อุ้ยแขนบัง
ขอโทษขอโทษ
อะไรไม่ได้ ตัดออกก็ได้ เอาวะ เพลินเหลือเกิน
เดินครับเดินพี่เอฟโดนนะครับเขียวโดนแล้ว
<laughs> อยู่แค่หน้าจุดเกิดโดนยิงเละแล้ว
สไนมันส่องหัวจออยู่ตลอด
นะครับกล้องเข้าบ้านแล้วครับกล้องเข้าบ้านแล้ว
เกิดครับเขียวเกิดครับ
ถ่ายกล้องถ่ายพี่เอไป
เฮียบอยู่ทางนู้นเสื้อเขียวนู่น
นี่พี่อะไร
ไม่รู้จักชื่อหรอก
อ๋อ
จะเรียกเจนาเขาก่อน MPX
โดนครับผมสีเขียวโดน เกิดครับ
อุ้ยเป็นหอเด้อ
ขวามาหนึ่งพี่
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยลูกไม่ขึ้น
อุ้ย
อุ้ย
กล้องยิงถูกว่ะ
ลูกไม่ขึ้นนะครับกอลูกด้วยเนอะ เอาแล้วครับ ตอนนี้ส้มกดดันเขียวแล้วครับ
โอ้ยส้มเริ่มดันอ่ะ
เจ้าของสนามดันแล้วครับตอนนี้
ส้มมาแล้วครับ มาเป็นแผงเลยนะครับ
เจ้าของสนามดันแล้วครับ
เอาแล้วครับ สีส้มกดดันสีเขียวแล้ว
กล้องอยู่ไหนวะ
ในบ้านในบ้าน
โอ้ยกระจายเต็มพื้นที่แล้วนะครับ
เนียนนะ
สีส้ม
ถ่ายคลิปไม่ทันวะ
สีส้มในบ้านเดินครับ
เห็นแล้วเห็นกล้องแล้ว
โดนแล้วนะครับ สีส้มในบ้าน
ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่เราเห็นแล้ว ตรงถังสีน้ำเงินตรงนั้น
สีส้มในบ้านโดนแล้วนะครับ ออกไปจุดเกิดได้เลยค่รับ
แต
ซ้ายซ้ายหอซ้ายหอซ้าย
โดนครับสีเขียวพีเอฟเรียบร้อยไปแล้ว
พอยัง
ยังพี่ต้นยัง
ยัง อ๋อ อาจารย์ยัง
อีก2 นาทีนะครับ เดี๋ยวเวลาอีก2 นาที
นี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาแล้วครับสีส้มทางลูกทีมดันขึ้นแล้วครับ
อยู่หอของคนเลย หอซ้ายหอกลางของคนเลย
สนุกแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวโดนถล่ม
ปัง
พี่ต้นลูกกระสุนจะหมด
อยู่หอซ้ายกับกลาง
แห้งแล้ว
แห้งมาเรียบร้อย
เกียบมาแล้ว
เขียวโดนครับ
อุ้ยกดนี้ออกกันยังไงเนี่ย
ยังไม่ยอมแล้วครับเหลืออีก1 นาที
ยับใช้เกมว่ะ
สีส้มไล่บี้แล้ว เขียวเกิดครับ
ก็ยังครับ
เกิดแล้วครับเกิดแล้วครับ
เดี๋ยวเราต้องมาช่วย ฝั่งน้ำเขียวบ้างแล้วนะ
ครับ
แล้วปล่อยให้เขาเหงาเลยเนี่ย
โดนนะครับ
เพราะว่าสีส้มมันเป็นแค้นต่อเนื่องระหว่างส้มกับเขียวแล้วจะให้ส้มย้ายไปมันก็กระไรอยู่
<laughs>
แค้นต่อเนื่อง
เอาแล้วครับสีเขียวเขาไม่ยอมแล้วครับ3 คนเขาก็ไม่ยอม
สู้สุดใจ
ฝาสุดที่
1 นาที
โอ้ยหลุดหนึ่งกล้อง ไอ้กล้องหาย
1 นาทีในสนามจะ
อยู่ในบ้านนั่นแหละ
โอ้เห็นแล้ว
ยาวนานนะครับ
ยังไม่ตาย
แอปเนียนได้อีก
โอ้โหมาเป็นชุด
เนียนจริงเนียนจังนะไอ้กล้อง อารมณ์เดียวครับจีตอนมีคนออกเกม
นั่น โดนแท็กแล้ว
ในบ้านตายแล้วในบ้านตายแล้วมันจะยิงตูดน้องไปแล้ว เสื้อขาวตายแล้วบ้านดันเลย
เขียวครับสีเขียวนะครับเขียวโดนแล้วสีส้มโดน
3-6ก็จะสู้ยังไงล่ะเนี่ย
ยากไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะเปิด auto ไล่ยิงแล้วต่อไป
เขาห้ามเปิด auto ไม่ใช่เหรอ
ห้ามเปิดเหรอ
ครับ
ใช่ฮะ
โอ้เศร้า
สนามนี้เขาไม่ได้รับอนุญาตให้เปิด full auto นะครับ
โดนแล้วครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับปลด magazine ครับเคลียร์ลูกกระสุนปรับ safe mode ด้วยครับ
โอ้โห
โอเค
MPX น่ากลัว
โอ้ยโดนถล่มยับ
ยับมากเลยพี่